สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าดวงดาวจะส่งผลกับชีวิตของชาวราศีสิงห์ อ่าอย่างไรประมาณไหนนะคะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์แบบนี้นะคะว่า เอ่อแน่นอนอาจารย์มองเนี่ยดวงดาวส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์อย่างมากก็ว่าได้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะตอนนี้นะพระศุกร์ทับลัคนาท่านอยู่นะพระศุกร์เนี่ย มาจากเรือนคำว่า กัมมะ นะกัมมะก็เป็นเรื่องของงานงานเข้ามาเยอะความรับผิดชอบเยอะ นะคะแต่รับผิดชอบเยอะแล้วส่งผลดีในเรื่องของรายได้ไหม เราก็ต้องมามองว่าดาวการเงินของท่านนะย้ายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธที่เป็นดาวการเงินเนี่ยนะ ย้ายมาที่ อ่าราศีพิจิกบ้านของพระอังคาร อ่าพอดาวการเงินน่ะนะคะเป็นเอ่อเจ้าเรือนเขาเรียกว่ากระดุมพระแล้วก็เจ้าเรือนแห่งโชคด้วย อ่าลาภะมาอยู่บ้านพระอังคารนะแล้วพระอังคารเนี่ยมาอยู่บ้านของพระศุกร์ ก็ย่อมส่งผล เชื่อมโยงเขาเรียกว่า ดาวเขาโยกกันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลถึงเรื่องของรายได้ที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะเพราะว่าอะไรพระอาทิตย์อีกที่อยู่บ้านของพระศุกร์ที่เป็นคู่สมพล พระอังคารกับพระศุกร์เป็นคู่มิตรนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้อ่านแค่ เฮ้ยดาวพระศุกร์ดวงเดียวพระพุธดวงเดียวไม่ใช่ดาวเขาถึงกันนะต้องเอาภพเอาเรือนมาพูดนะคะมาพูดว่ามันดียังไงหรือว่ามันมีปัญหาตรงจุดไหนนะคะต่อให้พระอังคารจะเป็นประพระอาทิตย์เป็นนิดแต่อย่าลืมว่าพระศุกร์ก็จะช่วยมีพลังงานทำให้พระอังคารกับพระอาทิตย์เด่นขึ้นมาแถมยังมีพระฤหัสเล็งอยู่ที่เป็นราชาโชค นะคะจึงให้ผลประโยชน์งานเยอะเงินก็เยอะตามขึ้นมาด้วยเป็นกอบเป็นกำนะคะท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะคะพระอาทิตย์กับพระศุกร์เขาเป็นคู่สมพลนะคู่สมพลก็แปลว่าความยิ่งใหญ่ได้ มีชื่อเสียงอำนาจบารมีเกิดขึ้นอยู่เรือนสหัชชะของของเรือนของอ่าภพเรือนของท่านนะบ้านของพระศุกร์เนี่ยก็แปลว่าได้รับคอนแทคได้รับการติดต่ออ่ะ ประสานงานที่ดี ลงเอยด้วยดีได้รับผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำนะเกิดขึ้นในเรื่องของรายได้ค่อนข้างบอกว่าเยอะเกิดความมั่นคงไปที่เรือนคำว่าพันธุ นะคะบางท่านอาจจะมี แผนที่จะทรัพย์สินไปซื้อบ้านก็ได้นะกระดุมพระพันธุ ซื้อบ้านที่อยู่ไซคอนโดซื้อรถก็ว่าไปพระอังคารยังแปลว่ารถอยู่บ้านพระอังคารอ่ะแบบเนี้ยเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อ่ะต่อไปนะคะในวันที่สามพระศุกร์ ย้ายมาที่ เรือนการเงินของท่านโดยตรงละ พระศุกร์ย้ายมาที่ ราศีการบ้านของพระพุธก็ทำการเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า โยกกันพระศุกร์กับพระพุธก็เป็นคู่ธาตุ อ่านะคะความหมายคู่ธาตุคู่สมพลเนี่ยคือความมหึมาความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะ อ่านะคะพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำด้วยมาอยู่ มาอยู่อ่าบ้านของ พระพุธที่เป็นคู่ธาตุน้ำและเป็นเรือนการเงินอาจารย์ถึงมองว่าดีนะคะดีกับชาว ราศีสิงห์อย่างมากยังเป็นเรื่องเงินไหลเข้ามาตลอดก็ได้ นะ ลาภะ โชคลาภไม่ว่าจะเป็น ท่านเป็นนายหน้านะ ในภพคำว่าท่านไปอยู่สหชาติเป็นนายหน้า ขายอะไรอ่ะขายสินค้าต่างๆไม่รู้ว่าท่านจะ ทำเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ละมันเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นก็ได้ นะคะลาภะ ที่ท่านจะได้ สร้างผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆเป็นกอบเป็นกำหรือท่านเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินก็ได้เพราะพระพุธไปอยู่เรือนคำว่าพันธุแบบนั้นก็ได้นะท่านก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดนั่นเองนะคะส่วนถ้าพูดความรักเป็นยังไงนะถ้าความรักแน่นอนท่านเห็น พระเสาร์เล็งอยู่นะคะ ก่อนหน้านั้นก็เล็งกับพระศุกร์ใช่ไหมพระศุกร์อยู่ทับทับรักท่านอยู่อ่านะคะเล็งอยู่ก็จะบอกว่าเออ ดาวคู่ศัตรูเป็นพินทุบาท พระเสาร์ อ่าเล็งลัคนาดวงดวงอ่าเขาเรียกว่าดวงแตกอะไรอืมก็อย่าไปถึงขนาดนั้นจริงๆนะจักก็ไม่ได้คิดไปแล้วพระเสาร์เขาอยู่ตั้งสองปีครึ่งแล้วจะ ดวง แตกตลอดสองปีครึ่งเหรอมันไม่ใช่ดาวมันก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะมองถ้าถ้ามองในเรื่องของความรักนะคะอ่า ตำแหน่งดาวที่เป็นคู่ของท่านเนี่ยถ้ามองก็คือดาวพระพระราหูนะคะพระราหูเนี่ยตอนนี้เขาก็ย้ายจากเมษมาที่มีนไปอยู่ที่เรือนมรณะ ถ้าระวังคือระวังสุขภาพของคนรักท่านก็ได้คนรักอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องไปตรวจเช็คนิดหนึ่งนะคะพวกซีสต์พวกเนื้องอกอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง นะอ่าก็ต้องระวังแล้วก็ หรืออีกความหมายหนึ่งอ่ะท่านกับคู่ช่วงนี้อาจจะ ห่างๆกันคู่อาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคำว่ามรณะหรือไปดูงานต่างจังหวัดดูต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็แปลความหมายได้ได้ประมาณนั้นก็จะไม่ถึงขั้นแบบ เออ คือถ้าเลิกกันไปก็กลับมาอาจารย์มองงั้นทำไมล่ะก็เพราะว่าพฤหัสไงคะ อ่าบ้าน พระราหูมาอยู่บ้านพฤหัสพระฤหัสยังไปอยู่คำว่า สุภะแล้วก็ราชาโชคเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องวนกลับมามา เอ่อเหมือนกับดูแลกันต่อไปได้ไม่ได้ถึงขั้น แย่อะไรแบบนั้นนะคะไม่ใช่พระเสาร์มาอยู่ตรงนี้ก็จะพูดแย่ไปเลยก็ไม่ใช่ นะคะคนเรามันก็อาจจะมีปัญหากันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างอ่านะคะพระเสาร์ก็โยกกับพระฤหัสใช่ไหมแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าท่านแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะคะใน ในเรื่องของ เอ่อความรักอาจารย์ก็จะพูดประมาณนี้ส่วนถ้าคนโสดอาจจะมีเกณฑ์นะคะพระฤหัสเป็นเจ้าเรือนบุตรรักใหม่ๆอย่างเงี้ยคนโสดเนาะพระฤหัส อ่าไปอยู่ที่อ่าราศีเมษราชาโชคท่านอาจจะมีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเป็นชาวต่างชาติเข้ามาก็ได้และมีโอกาสเป็น คนที่มีตำหนิแล้วอ่ะนะเพราะเพราะดาวคู่ท่านไปอยู่เรือนมรณะหรืออาจเป็นพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาอันนี้ก็ ดูได้คุยได้นะคะ ความรักก็จะประมาณนี้ในเมื่อดวงดาวเขาเขาเข้ามาแบบนี้ เราก็เรียนรู้กันไปนะกับคนที่เข้ามานะคะยังสามารถที่จะ เหมือนช่วยเหลือ เกื้อกูลท่านได้เพราะว่าอะไรอ่ะพระหัตถ์เล็งกับดาวตนุรักษ์ท่านอยู่ไงเป็นราชาโชคนะคะ โอเคในวันที่ วันที่สี่นะดาวพระเกศก็ย้ายไปพฤษภ นะพระเกศย้ายไปเจอกับ พระมฤตยูนะอยู่บ้านของพระศุกร์ก็จะน่าจะเป็นเร่งกระตุ้นในเรื่องของ งานเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เล็งกับพระพุธใช่ไหมลาภะอ่ะคือโชคลาภที่จะเข้ามาท่านก็ พอพระเกศเข้ามาอย่างนี้ท่านก็อาจจะแบบไปทำบุญสังฆทานอะไรก็ได้นะคะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะช่วยท่านเรื่องของพลังงานของโชคลาภนะเพราะบ้านของพระศุกร์พระศุกร์เข้าเรือนการเงินไง อ่าก็จะนำเงินเข้ามาถึงตัวท่านได้ง่ายสะดวกอะไรแบบเนี้ยช่องทางเยอะขึ้นนะคะท่านก็ปฏิบัติแบบนั้นก็ได้นะคะชาวสิงห์อาจารย์มองเห็นแบบนั้น นะคะในแง่ของพระเกศเข้ามาที่บ้านของพระศุกร์นะราศีพฤษภนะคะ แล้วก็วันที่ สิบห้าพระอังคารก็ย้ายนะคะพระอังคารก็จะเข้าบ้านตัวเองพิจิกเป็นเกษตรก็มาปะทะกับพระพุธเขาเรียกว่าคู่วิวาทะกันนั่นแหละ นะคะคู่วิวาทะแต่แต่ก็จะไม่แรงเพราะว่าอยู่ธาตุน้ำจะไม่แรงมันอยู่ธาตุไฟนะคะสาม สามกับสี่พุธกับอังคาร น่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเพราะฉะนั้น พระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะอยู่แล้วเจ้าเรือนลาภะกระดุมพระก็จะต้องพูดเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นั่นแหละนะคะต้องต้องพูดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะเพื่อสร้างอะไรสร้างความมั่นคงเพราะเข้าคำว่าพันธุ เป็นบ้านของพระอังคาร อ่ายิ่งมีพระเกศพระมฤตยูกระตุ้นอยู่ยิ่งทำให้ช่องทางเพิ่มขึ้นมากกว่านะคะก็มองในความหมายดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะเออนะคะแล้วก็ เอ่อตัวท่าน ก็อยู่เรือนของพระศุกร์อยู่อ่ะพระศุกร์ก็โยกกับพระ พุธพระอังคารอยู่ดีเห็นไหมคะก็ยังมีช่องทางเรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์ที่ แบบปังดีสำหรับชาว ราศีสิงห์นะคะอาจารย์มองประมาณนั้นอ่ายังมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบแบบนี้สำหรับตัวท่านอย่างอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดดาวตัวท่านย้ายแล้วทีนี้ ย้ายจากราศีตุลมาพิจิกค่ะ พระอาทิตย์มาพิจิกก็มาเจอพระพุธกับพระอังคารนะตัวท่านมาตรงนี้ก็เป็นพบความหมายคำว่าพันธุ ก็แปลว่าท่านอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องมากขึ้น ดูแลใกล้ชิดพ่อแม่มากขึ้น มากๆก็ว่าได้นะ เพราะท่านไปอยู่ที่พันธุนะคะ แล้วเจ้าเรือนพันธุก็เป็นเกษตรไงเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีช่วงที่จะต้อง เอ่อให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้อง ดูแลพ่อแม่มากขึ้นน้องๆพี่ๆอย่างเงี้ยนะที่ ชาวสิงห์จะเป็นอย่างนั้นมากขึ้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องที่เราตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อาจารย์ก็จะมองประมาณนั้นหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินอย่างเงี้ยพันธุอ่ะซื้อบ้านซื้อรถอย่างนั้นก็ได้นะพังคารแปลว่ารถแต่ความหมายพันธุ ก็เป็นทั้งบ้านและรถได้จริงๆนะก็จะเป็นอย่างนั้นสร้างความมั่นคงให้ตัวเองสร้างความเป็นปึกแผ่นให้ตัวเองเพราะว่ายังไงสาพสุข อยู่ อยู่หน้าลัคนาอยู่และก็โยกกับพระอาทิตย์โยกกับพระ พระศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุน้ำคู่สมผลกันคู่มิตรกับพระอังคาร นะคะเพราะฉะนั้นดาวยังมีพลังงานส่งส่งถึงกันอยู่ตลอดนะคะ ส่งเสริมในเรื่องดีๆกับกับท่านอยู่นะคะอาจารย์ก็จะมองประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่น่าจะต้องกังวลอะไรมากจนเกินไปสำหรับชาวสิงห์ในเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่าเรื่องของดวงเปิด สำหรับท่านด้วยซ้ำ อืมใครที่ติดขัดอะไรมานานจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าฟ้าเปิดดวงเปิดสำหรับชาวราศีสิงห์มากมากมากอาจารย์จะว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันที่เอ่อยี่สิบสี่ดาวพระพุธเนี่ย ย้ายมาที่ธนู ย้ายมาธนูเนี่ยพระพุธก็จะได้มาตรฐานเป็นประ นะนะคะเป็นประ เอ่อพระพุธเนี่ยเมื่อเป็นดาวการเงินนะคะ ดาวการเงินกระดุมพระมาบุตตะเป็นปะ แล้วมันจะเสียหายไหมจริงๆอ่ะนะเขาอยู่บ้านพฤหัสก็ต้องตามไปดูว่าเอ้ยเขายังมีพลังไหม เออเป็นป่านี่มันคืออ่อนแอลงไปใช่ไหมเงินล่อยหรอเหรอก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะอย่าลืมว่าเขาอยู่บ้านพฤหัสที่เป็นคู่สติปัญญาคู่วิชาการกันอยู่คู่ เอ่อที่เป็นดาวที่พฤหัสเป็นดาวคุณธรรมดาว มหาโชคลาภใช่ไหมอาจารย์ก็มองว่ายังให้คุณอยู่ดี นะคะยังให้คุณอยู่ดีเพราะว่า บ้านพฤหัสแล้วก็เขาเรียกว่าตีโกนค่ะพฤหัสอยู่ตีโกนนะก็ยังให้ความหมายในแง่ เรื่องเงินก็ยังมีโอกาสเข้ามาแต่ท่านก็มีเกณฑ์คำว่าบุตรเอาไปลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือไปใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับลูกท่านเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารก็มีแต่ว่าการใช้จ่ายครั้งนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ท่านถึงขั้นแบบ อยู่ไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะคะหรือการลงทุนถ้าเราอยากได้เพิ่ม เราก็ต้องลงทุนเพื่อที่จะให้ยอดกำไรมัน เพิ่มพูนใช่ไหมคะนั่นก็จะแปลความหมายการลงทุน เพิ่มก็ได้นะคะเพราะว่า กระดุมพระไปอยู่บุตตะนั่นเองเป็นการลงทุนเพิ่มนะคะแล้วก็ ดาวเจ้าเรือนของพระศุกร์เนี่ยนะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนคำว่า กัมมะเนี่ยมันจึงเป็นธุรกิจหน้าที่การงานมาอยู่การเงินแล้วการเงินไปอยู่บุตตะเป็นการไป หาช่องทางทำให้ มีโอกาส ขยายมากขึ้นในเรื่องของผลประโยชน์ที่ ชาวราศีสิงห์ยังต้องการแบบนั้นและก็ยังเป็นผลประโยชน์ที่จะได้รับอยู่นะคะเพราะพระฤหัส นะคะเป็นราชาโชค นะราชาโชค อ่าก็ยังส่งผลกับ ดาวพระพุธ อ่าที่อยู่ในเรือนบุตตะนั่นเองนะคะเนี่ยดาวเขาจะถึงกันอย่างนี้เพราะฉะนั้น พูดดาวดวงเดียวมันไม่สามารถพูดได้นะคะต้องตามดวงดาวไปแต่ละภพแต่ละเรือนก็จะให้ความกระจ่างกับท่านมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์หวังว่าจะเป็นไกด์ไลน์ให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ